สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมจวนป้อแม่ปี้น้องมาจ้วยกั๋นเก็บพริกแดง เป๋นพริกสุกนะครับ เป๋นสายพันธุ์หนุ่มเขียวซีอาน 113 นะครับ ซึ่งก็มีอายุนักแล้วนะครับ เม็ดเขียวก็มีลักษณะเป๋นจาอี้นะครับ แต่เม็ดแดงดูครับ มีลักษณะเป๋นจาอี้ หน่วยก็บ่ปอใหญ่เต้าใดแล้วนะครับ ความจริงก็หน่วยใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าเป๋นรุ่นแรก รุ่นสอง รุ่นสาม รุ่นสี่นะครับ นี่ก็เป๋นรุ่นตี้ห้าแล้วนะครับ รุ่นตี้ห้านี่จะมีความแดงสุกไวมากครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ผ่อนะครับ ผ่อเปิ้นสุกแดงเต็มต้นเต็มต้นจาอี้นะครับ มาจ้วยกั๋นเก็บนะครับ พริกหนุ่มเขียวซีอาน 113 รุ่นนี้ก็ปลูกได้มาประมาณ 3 เดือนกว่า เกือบ 4 เดือนแล้วนะครับ ก็จะถึงเวลาแล้วนะครับ เฮาเก็บรุ่นนี้เสร็จ ก็คงจะต้องได้เก็บเกี่ยวแล้วก็รื้อถอนตัดออกนะครับ เพื่อจะได้เอาพื้นที่ไปปลูกนาจี้นะครับ ตอนนี้ก็เป๋นแปลงนาอยู่นะครับ หลังจากตี้เฮาเสร็จจากก๋านฤดูก๋านทำนาแล้วนะครับ เฮาก็มาปลูกพริก จ๋นเถิงฤดูก๋านทำนาครับ เฮาก็จะเอาพื้นที่ตรงนี้นะครับ เอามาปลูกข้าวกั๋นต่อไปนะครับ ซึ่งก็วนเวียนอยู่กั๋นจี้นะครับ หลังจากตี้ปลูกข้าวเสร็จครับ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ เฮาก็เริ่มไถมาปลูกพริกแหมจี้นะครับ นี่ครับ ผ่อแม่เก็บนี่ครับ หน่วยเปิ้นก็จะนักจี้นะครับ เพราะว่าเปิ้นมีเม็ดแก่ตี้พร้อมตี้จะสุกได้ทุกวันทุกวันเลยนะครับ นี่ครับ เม็ดเปิ้นจะแก่จัดเลยนะครับ แต่เม็ดก็ประมาณนี้ครับ เป๋นเม็ดป๋ายแล้วนะครับ เม็ดบ่ปอใหญ่เต้าใดนะครับ แต่ก็ถือว่าใจ๊ได้อยู่นะครับ เฮาก็จะเก็บไปขายตี้จุดฮับซื้อครับ เก็บกั๋นจี้เลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ได้ปลูกข้าวไปแล้วนะครับ แต่ตี้เป๋นสวนพริกนี่ยังบ่ได้ปลูกเลยนะครับ เฮาก็จะแบ่งเป๋นสองช่วงนะครับ ในพื้นที่นาของเฮานะครับ หลังจากเก็บพริกเสร็จนะครับ เฮาก็จะได้ไถปั่น แล้วก็เอาน้ำเข้าปลูกนา ปลูกข้าวต่อไปนะครับ นะครับ เป๋นอาชีพของจาวอำเภอภูซางนะครับ ซึ่งก็หมุนเวียนอยู่จี้นะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เสร็จนาแล้วก็ปลูกพริก เสร็จพริกแล้วก็ทำนานะครับ ใจ๊พื้นที่หื้อเป๋นประโยชน์ ใจ๊พื้นที่หื้อคุ้มค่าตี้สุดนะครับ ความจริงจะปลูกข้าวพร้อมกั๋นก็ได้นะครับ แต่พริกนี่ยังมีหื้อเก็บอยู่ครับ เฮาก็ต้องแบ่งพื้นที่นาเป๋นสองส่วนนะครับ ในส่วนตี้เป๋นสวนพริกนี้เฮาก็ยังบ่ปลูกนาเตื้อนะครับ บ่ปลูกข้าวเตื้อ หลังจากตี้เฮาเก็บหมดแล้วเฮาก็ต้องไถนะครับ ไถแล้วก็ไถปั่น เพาะกล้าปลูกข้าวกั๋นต่อไปนะครับ ก็หมุนเวียนกั๋นเป๋นจาอี้นะครับ แต่วันนี้ก็จวนป้อแม่ปี้น้องมาจ้วยกั๋นเก็บพริกสุกนะครับ พริกหนุ่มเขียวซีอาน 113 เน้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ